ก็ให้ตัดเหล็กเพิ่มนะทุกท่าน เอามาทำเหล็กคาดบันไดนะทุกท่าน เออ ก็รวมแล้วก็เป็นยี่สิบห้าเซนนะ อากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนระอุ นี่คือในส่วนของโครงบันไดนะทุกท่าน ช่วงบ่ายช่วงเช้านะ น่าจะขึ้นโครงให้เสร็จเนาะ ช่วงบ่ายก็มายิงแผ่น นะแผ่นของบันได ช่วงเช้าเนี่ยขึ้นโครงเสร็จแล้วก็ให้ทาสีไว้รอเหมือนเดิม ช่วงบ่ายสีแห้งแล้วก็ เริ่ม นะครับทำเอาแผ่นมา ปูใส่นะทุกท่าน แผ่นเราก็เอามาอยู่ไม่รู้พอหรือเปล่าน่าจะพออยู่ ต้อง รองรองขึ้นอีก หาอะไรมารอง เตี้ยเกิน อืม เออนี่แหละ วันนี้แดดร้อนไม่มีลมเลย ร้อนเกินนะทุกท่าน เจ็ดสิบห้าเด้ เออ หมาหมาตัวนี้มันจะขึ้นบันไดนะทุกท่าน หาที่ขึ้นบันไดอยู่ อืมครบแล้ว โอเคนะบรรยากาศ โครงบันไดก็ใกล้สำเร็จแล้ว บ้านตรงข้ามก็มีการก่อสร้างนะทุกท่าน นะ ก็ฝากไว้ที่นี้ทุกท่านสวัสดีครับ